สวัสดี อ่ะเดี๋ยวมาสอนเพลงเธอทั้งนั้นนะ ก็คือเพลงนี้มันจะมีอยู่สี่คอร์ดหลักใช่ไหม อ่า มีคอร์ด G E minor A minor D อ่าแต่คราวนี้เพลงนี้มันจะมี pattern การเล่นหลักๆ โดยมันจะใช้คอร์ดในตำแหน่งที่ อ่าจับตรงนี้ เป็นคอร์ด G นะครับ ก็คือมี แล้วก็ใช้จังหวะเป็น สิบหก โน้ตก็คือการเล่นแบบ สี่จังหวะต่อหนึ่งคอร์ด อ่าอย่างนี้ ก็คือว่า pattern หลักมันก็คือมันจะใช้คอร์ด G ในสามคอร์ดแรกก็คือ G A minor A minor เนี่ย จะใช้คอร์ดเพียงรูปเดียวนะครับ แล้วก็คอร์ด D คอร์ด D มันจะจับเป็นคอร์ดอ่า เรียกว่า C on D อย่างนี้ ก็คือ สามคอร์ดแรกจะจับในรูปนี้ตลอด นะรูปนี้ เขาเรียกว่า triad ก็คือจับแค่สามโน้ตหลักๆข้างล่างตรงนี้ นะครับ ส่วนอีกคอร์ดหนึ่งก็คือคอร์ดคอร์ด D ในเพลงอ่ะที่จริงมันจับเป็น C on D มันจะจับอย่างนี้ ทาบสามเส้นตรงช่องห้าแล้วก็นิ้วก้อย มากดตรงช่องที่แปดของสายหนึ่งอย่างนี้ครับ อ่านี่คือส่วนของใน verse อ่าเริ่มจาก intro ก่อน intro มันจะจับคอร์ดแรกคอร์ด G ธรรมดา คอร์ดที่สองเป็น E minor คอร์ดที่สามเป็น A minor คอร์ดที่สี่เป็น C on D อ่าอย่างนี้ คราวนี้พอเข้ามาใน verse หนึ่งนะครับก็อย่างที่บอก เป็นอย่างนี้ แล้วก็ดีดในจังหวะ สิบหก โน้ตอ่าเดี๋ยวจะเล่นให้ดูช้าๆกัน two three four ประมาณนี้ อ่า แล้วก็พอมีคราวนี้ มีท่อนฮุก ท่อนฮุกจะเป็น เขาจะเล่นเป็นโน้ตสั้นๆ ประมาณนี้ อยู่ในอารมณ์ของ สิบหก โน้ตเหมือนเดิม อ่าอย่างนี้นะครับ ก็คือช้าช้าช้าๆมันจะเล่นอยู่ในคีย์ G major นี่ ใช้สันมือขวาอุดดีดสั้นๆมีโน้ตแค่ตรงนี้ ใช้แค่ห้าโน้ตนี้ อย่างนี้ เอาง่ายๆคือหลักๆมันจะมีสามโน้ต ประมาณนี้ ถ้าลองฟังในเพลงดูนะครับ แล้วพอมาใน verse สองโลกที่เคยมองดูซึมเศร้าเนี่ยอ่ามันจะเปลี่ยนนิดนึง ก็คือว่ามันจะแบ่งเป็นสองคอร์ด ก็คือจับคอร์ดนี้ G กับ E minor จับรูปนี้ ส่วน A minor กับ D จะมาจับรูปนี้ อ่าสร้างความแตกต่างนิดนึงประมาณนี้หนึ่งสองสามสี่ อ่าเรียบร้อย ท่อนขอบคุณสองสวรรค์ก็เล่นเหมือน verse หนึ่ง อันนี้มาท่อน ท่อน synth solo ใช่ไหมมันจะเป็น คอร์ด A เขาเรียกอะไร A major A flat major เซเว่น แล้วกันนะ จะจับตรงนี้ ทาบสามเส้นล่างของ เฟสที่แปด อีกคอร์ดหนึ่งก็จะเป็น D flat major เซเว่น อย่างนี้ อ่าแล้วก็ คอร์ดสุดท้ายจะเป็นคอร์ด D ใช่ไหมในท่อน instru ให้จับเป็นคอร์ด D อ่าทาบตรงเฟสที่เจ็ดแล้วก็นิ้วก้อยอยู่เฟสที่สิบ อย่างนี้ อาจจะเล่นท่อน synth solo ให้ฟังมันจะเป็นอย่างนี้ คือว่าพอเราเล่นกีตาร์เนี่ยเรา ไม่ต้องจับโน้ตทั้งหมดอย่างเช่นคอร์ด G อะไรเงี้ยไม่ต้องจับอย่างนี้เพราะว่า ข้างบนเป็นหน้าที่ของเบสอยู่แล้วนะครับเล่นเป็นวง พยายามหาโน้ตไตแอดข้างล่างเล่น สร้างสีสัน เก๋ๆ <laughs> ประมาณนี้ อ่าแล้วมาท่อนโซโล่ตอนจบ ก็คือมันจะอยู่ในคีย์ G major บริเวณ ตั้งแต่เฟสสิบสอง อ่าตรงนี้เริ่มด้วยโน้ต G ที่ เฟสสิบห้าใช่ไหมสายหก อ่า อยากเล่นง่ายๆก็เล่น บริเวณตรงนี้ไปเลย เล่นยังไงก็ได้ อ่าสมมุติว่าเล่นให้คล้ายๆในเพลงแล้วโน้ตน้อยๆก็จะเล่นประมาณ ประมาณนี้ก็ได้ไม่รู้จะสอนยังไง อ่าเดี๋ยวเราเล่นเต็มเพลงให้ดู แป๊บ โอ้ยเอ้ย อ่ะไหม เออ อ่ะหรือบอก ถ้าเล่นเป็น Fender นะครับก็ ช่วงตีคอร์ดในเพลงทั้งหมด ใช้แก๊กหนึ่ง พอเข้าโซโล่ใช้แก๊กสี่โอเคมีหลายแก๊กใช้หมด <laughs> อ่าลองดู หัวจะไป <laughs> โอเคประมาณนี้ครับ